สวัสดีครับวันนี้จะพามาชม บอนไซมะขามตกกระถางนะครับ เอามา เปลี่ยนดินนะครับวันนี้ว่าจะเปลี่ยนดินใส่กระถางตัวนี้นะครับ ก็ เห็นว่าสวย ก็เลยซื้อมาใส่นะครับ อาจจะไม่ใช่กระถางบอนไซโดยเฉพาะนะครับ แต่ก็ซื้อมาใส่ ผมได้ พื้นข้างล่างได้ใส่ ตะข่ายลงไปนะครับ เป็นตะข่าย ให้กันรูแล้วก็ใส่ หินภูเขาไฟรองก้นนะครับ ถ้าใครไม่มีหินภูเขาภูเขาไฟก็ใช้หินกรวดทรายก็ได้นะครับเพราะผม ใช้อยู่แต่นี่พอดีผมมีนะครับก็เลยมาใช้ ส่วนผสมผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มี ขี้วัวนะครับเนี่ย ก็ถือว่าย่อยสลายไม่ได้ไม่ยังไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับมีฟางด้วย ก็ให้หมักนะครับผมตัวนี้ไม่ได้หมักนะครับก็ใช้ ผสมกับดินตัวนี้นะครับ ก็เป็นดินถุงตามตลาดนะครับที่ผมซื้อมา ก็ใส่ภูเขาไฟได้บ้างไปนิดหน่อยนะครับ ก็มาคลุกเคล้าเข้ากันนะครับ เป็นส่วนผสมกัน ผมจะใส่ดินเพิ่มอีกอยู่นะครับเพราะ ปุ๋ยคอกมันเยอะเกินนะครับ จะทำการย้ายลงนะครับเพราะ ผมถ่ายทำคนเดียวนะครับ เดี๋ยวจะตัดนะครับตอนที่เอาดินตัวนี้ออก ต้นมะขามต้นนี้ก็เปลี่ยนดินไม่ได้นานเท่าไหร่นะครับก็แค่ ดินไม่ได้แน่นหรืออะไรนะครับ เพราะอยากเปลี่ยนกระถางใหม่เฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ผมถอด มะขามออกมาเสร็จเลยนะครับ นี่นะครับก็ดึงออกมาจาก กระถางแล้วนะครับรากฝอยก็ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับ ปกติว่าจะตัดตัดรากนะครับ แต่ต้นนี้เพิ่งเปลี่ยนกระถางไปยังไม่อยากตัดนะครับว่าจะเอาลงปลูกแบบนี้เลย นะครับ ขอโทษนะครับที่เพราะว่าทำงานมือเดียวนะครับทำงานคนเดียว ที่ใช้ถ่ายก็เป็นโทรศัพท์นะครับ ขั้นแรกก็ ลงดินนะครับ ก็ใส่ดินลงไปนะครับ ส่วนผสมผมไม่มีแค่นี้นะครับก็มี ดินถุง และก็ขี้วัวเท่านั้นนะครับ ผมได้เพิ่มดินไปแล้วนะครับ ถ้าไม่ใส่ดิน ไปเพิ่มเดี๋ยวปุ๋ยคอกจะเยอะเกินนะครับ ใส่เติมเติมดินลงไปนะครับ เติมไปพอสมควรนะครับ แล้วผมก็จะเอามะขามนะครับลงไป เออ จะไม่ตัดรากหรือทำอะไรมันนะครับ เพราะว่าต้นนี้เพิ่งเปลี่ยนกระถางไป ไม่อยากให้ไม้กระเทือนทุกกระทบกระเทือนนะครับ ก็จัดองศาหรือหามุมนะครับ ก่อนที่จะนำไม้ไปวางในกระถางนะครับ ก็จะใส่ ออสโมโคสไปบ้างนะครับ เพื่อเพิ่ม ธาตุอาหารให้ต้น บอนไซของเรานะครับ ใครมีก็ใส่นะครับ ไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้ ก็วางมะขามลงไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมดินลงไปนะครับ ทำเสร็จแล้วจะค่อยมาให้ชมนะครับ นี่นะครับ หลังจัดวางเรียบร้อยเราก็รดน้ำนะครับ รดน้ำให้เยอะๆเลยนะครับ เยอะแบบสุดๆเลยนะครับ เพราะเราเพิ่งเปลี่ยน กระถางต้นไม้ใหม่นะครับ รดแบบเยอะๆเลยนะครับ หลังจากรดน้ำต้นไม้เสร็จผมก็จะเอาไม้ไว้ในร่มสัก สองสามวันนะครับ ค่อยเอาออกแดดให้ไม้แข็งแรงนะครับ สักอาทิตย์หนึ่งก็ดีก็ได้นะครับ เพราะเราเพิ่งเปลี่ยนกระถางไม้ ปกติแล้วการ เปลี่ยนกระถางต้นไม้ต้องรีบไปนะครับ แต่ผมเพิ่งรีบไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ นี่แตกกำลังแตกใบอ่อนเลยนะครับ ก็ไม่อยากตัดอีก ไม้อาจจะโทรมได้นะครับ ผมก็เลย ไม่รีบออกนะครับ พอเปลี่ยนผมก็เปลี่ยนเอาตุ่มมาเยอะอยู่นะครับ เพิ่งเข้าไปในตัวอำเภอนะครับ เห็นกระถางก็เลยซื้อมา ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ